สวัสดีครับ มาเจอกันกับผมอีกแล้วครับบ่าวสงกรานต์อีสานสะออน คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วครับผม มาดูกันครับ สวนเกษตรพอเพียงนี่เนาะครับ ผักหวาน ผักหวานป่า อืมต้นกำลังสวยงามเลยครับ นี่ครับ วิธีการปลูกกัน ปลูกใส่ต้นตะกบเนาะครับเนาะ ปลูกใส่ต้นตะขบบ้านเฮานี่แหละ อืม ระบบน้ำเพิ่นก็ดีครับผม ใช้สายสายน้ำหยดเนาะ วางระบบน้ำ โอ้ปลูกแซม ต้นยางนา อืม ส่วนต้นนี้คือให้ต้นยางนา เป็นพี่เลี้ยงครับผม อืม ดีครับดีครับ สุดยอดแนวคิดของเพิ่นเนาะ ส่วนทางนี้คือ ต้นดอกแค่ เอาต้นดอกแค่เนาะครับเนาะ ใส่ปลูกเป็นพี่เลี้ยงครับ นี่ครับ ปลูกเป็นพี่เลี้ยง ต้นผักหวานป่า ปลูกได้โดนปันไหนแล้วครับนี่แม่ กกย่างกก ผักหวานนี่ครับ
ปลูก สองปีบอกว่ามันยัง
สองปี
สองปีพร้อมกันกับผักหวานนี่
อืม สองปีเนาะครับเนาะ ต้นยางนานี่ก็ดีเนาะครับเห็น เพิ่นเอาเชื้อเห็ด มาใส่กับได้กินเห็ดพร้อมนี่นี่ครับขยายขึ้นมานี่
เขาก็ว่าจังซั่น
อืม เอาเชื้อเห็ด ละโงกมาใส่ไว้ยามมันใหญ่ขึ้นมาก็ได้กินพร้อม นี่ปุ๋ยก็ดีนะครับปุ๋ยมาจากขี้วัวขี้ไก่ที่เลี้ยงเลยครับ
อีหมัก
อืมปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยคอก มีเคมีผสมแหน่เล็กน้อย ปลูกเยอะเลยเลยครับนี่ เห็นเขียวๆอยู่นี่แม่น ต้นผักหวานทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ ที่ห่อไว้นี่ครับ ต้นผักหวานทั้งนั้นเลยครับ เพิ่นจะใส่นี่ครับต้นดอกแค่ ต้นตะขบบ้านเฮาเป็นพี่เลี้ยง พอต้นผักหวานจะเริ่มเติบโตแล้วเพิ่นก็จะตัดออก จะให้เหลือแต่ต้นผักหวาน นี่ครับ ต้นกำลังงามเลยครับพี่น้อง ต้นสวยๆเลย ดอกแค่นี่ก็ เก็บไปไว้กินได้สบายเลยครับ เป็นผักที่ มีประโยชน์ต่อร่างกาย นี่ครับ เก็บ แบ่งปันญาติพี่น้องเพื่อนบ้านกินได้ ส่วนทางนี้เพิ่น ปลูกต้นมะพร้าวครับ มะพร้าวน้ำหอม แถวเลย ใส่ทุกอย่างครับใส่อี ต้นมะขามหวานก็มี สุดยอดวิถีชีวิตเพิ่นครับ แต่สะออนไลน์ นี่ครับ ต้นมะพร้าว กำลังเจริญเติบโตเลยครับ นี่ครับ ส่วน หญ้าเนาะครับเนาะ แถวนี้เพิ่นก็ปล่อยวัวมาลงกินแน่เป็นบางครั้งครับ บางครั้งเพิ่นก็ตัดเอาครับ ใช้เครื่องตัดหญ้า ตัดไปให้วัวกิน นี่ครับ อืม ต้นมะพร้าวกำลังดีเลยกำลังเจริญเติบโตงามเลย ทางนี้ก็ปลูกไผ่ด้วย ทางนั้นเป็นสวนมันเพิ่น แบ่งสรรปันส่วนดีครับ ที่นี่ไปดูระบบน้ำเพิ่นครับ ใช้ พลังงาน แสงอาทิตย์ครับผมใช้น้ำสระเนาะครับเนาะ น้ำที่เพิ่นใส่คือ ใช้น้ำสระใส่พลังงานแสงอาทิตย์นี่ดูด น้ำจากสระ นี่ครับ บ่อน้ำเพิ่น นี่ครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็ใส่แบบนี้เลยครับไฟฟ้ามาบ่ถึงบ่เป็นหยังครับ นี่ครับ ระบบไฟฟ้าเพิ่นอยู่ตามท้องไร่ท้องนาบ่ได้ไป ยากนำไฟฟ้าเลยเพิ่นใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับผม แผงเดียวนี่เกินคุ้มครับ ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ดูดน้ำได้ เปิดพัดลมเปิดหยังได้สบาย นี่แหละครับวิถีชีวิตครับ เศรษฐกิจพอเพียงอิลิ ทำทุกอย่างครับเลี้ยงกบเลี้ยงไก่ ปลูกผักหวานปลูกมะพร้าว เวลาทำนาก็ทำทำสวนทำไร่ ถือว่าเกษตรครบวงจรครับ ขี่ไก่ขี่วัว เพิ่นก็เอาลงไปเป็นปุ๋ยได้สบาย ส่วนทางนี้เพิ่นเนาะครับ ปลูกครับปลูกแตงโมครับผม นี่แหละครับ ระบบน้ำคือระบบน้ำหยดครับผม ทำสวนแตงโมไปด้วย ระบบน้ำเพิ่น น้ำหยดใส่แตงโม อืม ไม่หยังเนาะบางทีบ่ได้อยู่บ่เนาะรถ <laughs> เริ่มแล้วครับ ฮะ ขอกำลังว่าท่านครับ
จะดับยังไงนะเปิดซาดแบตก่อน
เอ๊ะมันยกถังไปดิ น้ำมันไหลบ่วะ เป็นไงวะ
บ่ถูกหรอก แข็งแข็งตัว
ฮึบ
นั่นบ่ยกบ่เกินกัน
มาลากมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเด้อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
สิไหลให้อยู่บ่ไว้สิ อันนี้ต่ำเนี่ย ดีวะ
อีกหน่อย อีกหน่อย พอพอ
ระบบน้ำหยด ใส่สวนแตงโมครับ แตงโมกำลังแตกเนาะครับเนาะกำลังแตกยอดขึ้นมา
เริ่มฮ้อนแล้วเด้อ ไหมหัว
ตัดต่อระบบ ระบบน้ำครับ ปลูกไรบันไดครับแตงโมนี่ครับ
ไล่ไล่กับงานหนึ่งครับ
ไล่กับงานหนึ่งเนาะครับ
งาน
อืม
แตงโมแตงโมพันธุ์ดี
แตงโมพันธุ์ดีว่าท่านครับ
กินกินนาลีหนึ่งแปดแปด
พันธุ์กินนารีหนึ่งแปดแปดว่าท่าน
หนึ่งแปดแปดกับตอร์ปิโด
อืมและตอร์ปิโดพันธุ์ตอร์ปิโด
เนี่ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
อืม
ซุ้มเนี่ยใหญ่
รุ่นนี้
ใหญ่พร้อมหวานพร้อม
<laughs>
ทั้งใหญ่ทั้งหวานผู้สาวก็แห้งมัก
อืม <laughs> รุ่นใหญ่รุ่นหวานผู้สาวมากเพิ่นว่า
อืม
<laughs> ลงทุนหลายมันได้ครับนี่ ประมาณ
โอ้โอ้ตอนนี้เบิดประมาณห้าพันได้แล้วครับเนี่ย
อืมเบิดประมาณห้าพันได้แล้วครับเนาะ
เปิดน้ำให้เนี้ยเปิดน้ำให้เนี้ย
ทั้งทอทั้งสายยางเนาะครับเบิดประมาณห้าพันแล้วครับ รวมไถรวมพันรวม
รวมไถรวม
อืม
<coughs> พัน
ทุกอย่าง
บ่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 ทันได้รวมค่าค่าแรง
อืม ยังบ่รวมค่าแรงเนาะ คลิปนี้บ่าวสงกรานต์อีสานสะออนก็ฝากไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่ครับ บ่าวสงกรานต์อีสานสะออน เดี๋ยว สวนแตงโมเพิ่นไงแล้วผมจะพามาอัปเดตให้ดูครับ ว่าจะเป็นจังไรการเจริญเติบโตของเขาจะดีบ่คลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ